ก็ขออนุโมทนาสาธุการขอคุณงามความดีทั้งหลายนี้ จงย้อนสนองนะแก่พวกเราท่านทั้งหลายให้มีอายุวันนะสุขภละปฏิภาณธนสาร บริวารสมบัติมรรคผลนิพพาน นะยัง ฐานะพวกเราท่านทั้งหลาย ให้มีราบยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพานยังสนะพวกเราท่านทั้งหลายให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญในคู่บุญพระศาสนาตลอดกาลนานเทอญขอเจริญพร
โรงท่านของผู้ใดลูกหลานอยู่มีและซื้อนี่บ่ เอ่อโรงท่านของแม่แดงไข่ควร
เอาก็ยื่นไม้ใส่เพื่อนเราไปเนาะ
นะครับ เออ
แม่แดงไข่ควร
เอา action ไหม
อ่ะสวัสดีค่ะขณะนี้อยู่ที่วัดราษฎร์สังคมนะคะ คมนะคะ ตำบลตำบลหนองซอนอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามตอนนี้เรากำลังมีงานบุญนะคะตอนนี้เป็นโรงทานงานบุญนะคะตอนนี้เป็นโรงทานจุดแรกจุดแรกที่จะแนะนำก็คืออันนี้เป็นโรงทานของใครคะลองอันนี้สัมภาษณ์เจ้าของโรงทานเองดีกว่าเนาะ
ค่ะวันนี้นะคะมาทำโรงทานน้ำส้มค่ะกำลังจะหมดแล้วค่ะแจกดีมากเลยค่ะ
จากไหนคะจากไหน
จากหมู่สี่ค่ะ แม่แดงไข่ควรค่ะ
บอ
โอเค
อ้าวไปจุดต่อไป
โอเคขอบคุณมากค่ะ
จุดนี้จุดนี้จุด
จุดโอส้มตำส้มตำส้มตำนี่อร่อยมากนะคะปลาร้าโคตรนัว
ขยับมาขยับขยับ
เดี๋ยวต้องสัมภาษณ์นะคะโอเค ไม่ทราบว่าโรงทานนี้มาจากที่ไหนคะ
บ้านลาดพัฒนาหมู่สิบสองค่ะ แม่สมพรเติมวิถี
ปกติปกติขายไหม
ขายค่ะ
อ้าวเวลาหันนี่ระวังหันมือตัวเองนะสัมภาษณ์ไปด้วย
ไม่ขาย
ไม่ไม่ไม่ได้หาแล้ว
เป็นไงวะคุณนะตื่นตื่นตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
แต่ตั้งแต่ตีห้าค่ะ
ตีห้าเลย เอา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 ท่าตำซั่วหน่อย
เออ
เออว่าถ้าตำซั่วอะไรค่ะ
ถ่ายถ่ายถ่าย
เต้นไปด้วยเต้นไปด้วยจ็อกกี้ไปด้วย
ถ่ายข้างในไหม ต้องถ่ายถ่ายถ่าย
เอาเอาเอาไม่ต้องบอกผมผมจัดการเอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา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 ทีละจุดทีละจุด เดี๋ยวนะเจ้าที่เจ้าทางขออนุญาตนะ เอาเอาสัมภาษณ์
โอเค
สัมภาษณ์อะไรก็ได้
อันอันนี้มาจากบ้านลาดพระมันมาจ้า
จ้าบ้านน้องซ่อนมาละ
วัดราษฎร์สังคมพัฒนาค่ะ
เอาตามไปนะผู้ชมผู้ชม เป็นยังไงบ้างตามซั่วบ้านเฮาดิเป็นจังไหนน่ะ
อร่อยดีครับ ตำซั่วเงินล้านตำ
บรรยากาศ เออ
คณะของ
ต้องต้องถามนี่ต้องถามคนนี้คนนี้
คณะนี้ตำตำละกอนี่ ของคณะคุณแม่นรินทร์คุณแม่บุรี คุณสมพรแม่เงา คุณลูกกิวัน ตำดีขายดี ระดับเงินล้านนะครับ
จริง
เป็นไงลูกค้าลูกค้า
เร็วต้องสัมภาษณ์ลูกค้าลูกค้า
ลูกค้า ลูกค้าใช้บริการ
อร่อยอร่อยมากค่ะอร่อยมากค่ะ
อย่าเป่าใส่ปากมันจะช็อต
แซ่บ อร่อยอร่อย อร่อยมากค่ะอร่อยมากแซ่บ
ลองชิมดูยัง
แซ่บเบ้างแล้วค่ะ
ไหนไม่ได้เห็นเลย ไม่ได้เห็นเลย อ้าอีกอ้าอีกอ้า
ไหม
น้องโชว์เลย
ฮะ
น้องโชว์เองเลย
จุดนี้อันนี้เป็นของวัดลาดอันนี้เป็นเป็นคณะคณะกรรมการแล้วก็ พระสงฆ์จะร่วมจะร่วมกันทำโรงทานที่นี่เหมือนกันโอเค
อ้าวจุดต่อไป
ไปจุดต่อไปนะคะ
จุดต่อไปอ้าว อ้าวจุดนี้เอาเหมือนกันใช่ป่ะ
อ่าสัมภาษณ์เลยอันนี้โทษนะคะนี่มาจากไหนคะ
หมู่หนึ่งหนองซอนจ้า
สอบตจันทีพวงพิลาหมู่หนึ่งค่ะ
นี่ครับผมตากล้อง KHANIT Media
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างกิจกรรมวันนี้งานประเพณีบ้านเราเนี่ยส่งเสริมยังไงบ้าง
สนุกดีค่ะ สนุกดี
อันนี้อันนี้มาในนามหมู่บ้านเลยใช่ไหมคะหรือ
จ้าหมู่หนึ่งค่ะ
แล้วผู้พัดวีนี่สนุกไหมเนี่ย
ก็สนุกค่ะร้อน
อ่าดื่มสักอึก อ๋อไปเติมเงิน อ่ายัง
นี่นี่นี่ของหวานอ่ะต่อไปนี่เป็นของหวานนะคะ มีข้าวมีหวานมีส้มตำมีทุกอย่างนี่จะสัมภาษณ์อ่าเจ้าของเจ้าของโรงทานเนาะจากไหนคะ
อันไหนก่อน
อ่าเจ้าของเจ้าของโรงทานเนาะจากไหนคะ
อันไหนก่อน อันไหนก่อน
มาจากไสจ้า
อ่ะสาคูต้มถั่วเขียว
เอายางมาแน่วันนี้เอายางมาแน่
อ๋อค่ะว่าไง
เอายางมาแน่เอายางมาแน่มือนี่
มีมีสาคูต้มถั่วเขียวค่ะ
โอ้สาคูกับต้มถั่วเขียว
ค่ะ
แซ่บบ่แซ่บซ้ำใดละบัดนี้นี่ใกล้เหมือนไปใส่หมูเออยุใส่บัดนี้นี่สาคูใส่หมู
อร่อยค่ะ สาคูไส้หมูค่ะ หมดแล้วค่ะ มันอร่อยมาก มันอร่อยมาก มันหมดแล้วค่ะ
ยังยังอร่อยได้ยังไงยังไม่จูจุ๊บเลยชิมดูก่อน
เอาได้เลย เอาจูจุ๊บกัดอย่างนี้กิน
เอาเลยเอาเลย ชิมหน่อยชิมหน่อยชิมหน่อย ยัง
อร่อยไหม อร่อยแท้ๆอร่อยแท้ๆ
แม่ลองลองสักสักถุงเนาะ
แม่ลองดูค่ะ
แม่สักถุงหน่อย
แม่กัดว่าได้แม่อิ่ม
โอ้ยเอาให้หน่อย
ไหนนะคะโทษนะคะสัมผัสไทยนี่มาจากไหนเอ่ย
พูดเลย
ไทยเตา
แต่
อร่อย
กลุ่มน้องเม็ก
เอาเข้าจ้า ของน้องแม็กของน้องแม็กนี่หมูอะไรคะ
โมซีครับ
มาในน้ำแม่ยังจะเนี่ย
ฮะ
แม่ยังค่ะแม่ยัง
แม่เอ็มออนครับ
แม่อินอ่อนเนาะ
เป็นไงผัดไทยตื่นตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
ตั้งแต่เจ็ดโมงแล้วค่ะ
เจ็ดโมง
เออผัดไทยอร่อยนะคะ ชิมได้ค่ะ
อันอันนี้อันนี้ใกล้จะหมดหรือยังคะเนี่ย
เอ่อหมดไป สี่ถาดแล้วนะคะหมดไป
โอ้โหแสดงว่าอร่อยมาก
ชิมได้ไหมครับชิมได้ไหมนี่ชิมได้ไหม
ใส่ไข่ค่ะพูดหน่อยคนพูดเก่ง
ขนมขนม
อ้าวมาจากไหนคะนี่โรงทาน
อันนี้มาจากหมู่สามจ้าขนมเส้น
หมู่สาม
ขนมจีนอร่อยอร่อย
เอามือแล้วจับเอามือแล้วจับ
โอ้โห
อันมานับกันตีมานับกันตี
จะได้เห็นหน้า
บอจ้ามาพอกันอยู่นี่ละ
มาด้วยกันมา
อันมานับกันตีมานับกันตี
จะได้เห็นหน้า
บอจ้ามาพอกันอยู่นี่ละ
มาด้วยกันมาด้วยกัน
อ้าวอ้าวเป็นไงขนมจีนนี่
เออมาด้วยกัน
ตื่นตั้งแต่กี่โมงกี่ยามครับคุณพี่
กี่โมงอ่ะ น้ำยา มีน้ำยาอะไรมั่งมีน้ำยาอะไรมั่ง
น้ำยาไก่จ้า
น้ำยาไก่หมดแล้วยังไม่ได้ชิมเลยแสดงว่าอร่อยมาก
แล้วจ้าหมดแล้ว
ขายดีขายดี
ขายไหมครับขายไหมนี่
ไหนไหนโชว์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 หน่อยว่าหมดจริงเปล่า
โอ้
โชว์โชว์โชว์
ไม่ได้ขาย
โอ้
อ่ะจุดจุดต่อไปนะคะเป็นก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บเนาะเราสัมภาษณ์ดูดีกว่าว่าของใครเนาะมาจากไหนอ่ามาจากไหนจ้า
มาแต่หมูซีจ้า
แซ่บวันนี้ตื่นตั้งตื่นตั้งตีใด
แซ่บแซ่บแซ่บตื่นแต่ตีสองคุณจ้าตื่นแต่ตีสอง
ตีใดเนี่ย มีต้องสัมภาษณ์คนสวยดีกว่าชิมหรือยัง
มีมีมีสูตรไหมครับ
เนี่ยสูตร
มีสูตรอย่างไรบ้าง
อ๋อมีสูตร
ต้นตำรับค่ะยี่สิบปี
จ้า
แม่ค้าเก่า
ชื่ออะไรครับคุณพี่
จ้า พอดีกลับมาบ้านก็เลยมาทำก๋วยจั๊บเป็นโรงทาน
กลับบ้านแล้วบ้านไปอยู่ไหนอ่ะ
เออไปอยู่ระยอง
โอ้ระยองที่
<laughs> ไปทำมาหากินอยู่ระยอง
โอ้ระยองที่
ค่ะ
เป็นไงบ้างตื่นตื่นมาจากมามาถึงที่นี่ประมาณสักกี่โมงเนี่ย
อ๋อ มาได้สองวันแล้วค่ะ
แล้วตื่นตั้งแต่กี่โมงกันตื่นทำเนี่ย
เตรียมเตรียมงานนี่กี่โมง
อ๋อ เจ็ดโมง เจ็ดโมงค่ะ เจ็ดโมง โอ้
อ้าวสัมภาษณ์เลย
ย
โอเคเอ่อแล้วแล้วแล้วนี่มาทำมากี่หม้อคะนี่
สองหม้อค่ะ
สองหม้อเนาะ
เบอร์สี่สิบห้า
อ๋อเพิ่งเพิ่งมาเพิ่งมาถึงเนาะ
จ้า
โอ้ร้อนร้อนเลยกำลังอร่อย
ร้อนๆเลย
อ่ะลองต้องลองชิมโอ้มีมีมีใคร
กล้องใหญ่ครับ
พอแล้วเนาะฮะ
อย่าลืมตากล้องนะถึงมือ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองสัมภาษณ์สัมภาษณ์สัมภาษณ์คนชิมดูดีกว่าอาเยาวชนว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะรู้สึกยังไงกับโรงทานวันนี้อ่ะ
เยาวชนหน่อย โอเคโอเคขอบคุณครับ เป็นไงครับลงทานวันนี้
เป็นยังไงบ้างลูก
รู้สึกว่าคนมันโคตรเยอะตอนนี้ผมจะเป็นลมอยู่แล้วครับเนี่ย
โอ้คำคม
เอาโน้ตโน้ตต่อ
น้องตอบยังไง
เอาต่อซิคนนี้ซิรูปหล่อคนนี้ซิ
เป็นไงบ้าง
เป็นยังไงบ้างลูก
สนุกดีครับ
โอ้โหแล้วเป็นไงมาทำบุญวันนี้ดีใจไหม
น้องชื่ออะไรเนี่ยชื่ออะไรครับเนี่ย
ดีใจครับชื่อน้องโน้ตครับ
คนนี้
น้องโมครับ
โอ้โหรูปหล่อทั้งสองคนเลย
นะโมตัสสะ
แค่เนาะนะโม
ครับครับคุณลุง
อ่ะจุดจุดต่อไปเนาะ
อ่าตรงนี้ตรงนี้
อันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อันนี้อันนี้มาจากไหนคะนี่
อันนี้กูหมู่สิบสองค่ะ
หมู่สิบสองค่ะหมู่สิบสอง นำทีมโดยใครคะนี่นำทีมโดยใคร
อ๋ออันนี้พ่อประเวศค่ะ
อ๋อ
แม่ออนอีนแม่นลินค่ะ
วันนี้เอามากี่กล่อง วันนี้เอามากี่กล่อง
เอามาแม่อ่อนอินจ้า
เอามาเท่าไหร่ วันนี้เอามากี่กล่อง
สี่กองจ้าสี่กอง
อ๋ออันนี้มาสี่กล่องอันนี้จะหมดแล้ว
จ้าขายหมดแล้ว
แสดงว่าขายดีค่ะขายดีขายดีหรือห่อดี
ขายดี
ขายทั้งห่อ อ่ะสัมภาษณ์รู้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 สึกยังไงมื้อนี้เอามาเห็นโรงทานอ่ะรู้สึกยังไง
การ ดีใจตัว
ดีใจค่ะ ปีละเทือ
อิ่มบุญค่ะ
อ้าวปีหน้ามาอีกเนาะ
แซ่บบ่ค่ะ
อันใดจ้าแซ่บ
แซ่บบ่ค่ะ
อันโอ้ยดูกินทุกคนน่ะต้องถามเพิ่นนะวันนี้แซ่บบ่ ข้างข้างนี่ก็เหงื่อไหลละ ลอดช่องสัมภาษณ์ดีกว่ามาจากที่ไหนคะนี่
รถช่องมาไซนี่ ช่องวัดเจดสมุทรสาครค่ะ
โอ้ยของแท้มาเองเลยห่อให้ด้วยห่อให้ด้วยของห่อให้ด้วย
ของแท้เลยค่ะ ของแท้มาเองค่ะ ขอด้วย หาถุงมา ใส่ถ้วยไหมคะ
ห่อให้ด้วยห่อให้ด้วยอันนี้อันนี้เตรียมเตรียมนานไหมคะหรือว่าซื้อแล้วก็มาเลย
ใส่ ซื้อสำเร็จมาค่ะแล้วก็มาผสมที่นี่ใช่ค่ะ
ซื้อสำเร็จมาอ๋อเออเออแล้วร่วมกันกี่ทีมคะเนี่ย
ตื่นไปซื้อประมาณสักกี่โมงกี่ยาม
เจ็ดโมงเช้าเขาขายถึงเที่ยงค่ะ
ไหนเขามาเขามาจาก
ถ้าไปช้ากว่านี้ก็คือไม่ได้
<laughs> มาทำบุญวันนี้ก็วันนี้ตื่นตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ย
ก็ตื่นตีห้าค่ะเพื่อมาเตรียมอาหารอะไรแต่ที่จริงก็คือเตรียมตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ
โอเคเพราะว่ามีความตั้งใจมาก
ใช่มีความ
แล้วแล้วหวังผลยังไงเอ่อในการที่มาทำบุญครั้งนี้หรือว่าคิดว่ายังไงเราถึงมาทำโรงทานตรงนี้
มาทำครั้งนี้ก็คือว่าอยากให้พ่อแม่พี่น้องมาทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อจะได้มีกิจกรรมดีๆภายในหมู่บ้านแล้วก็บางทีก็คิดในใจว่าอาจจะส่งผลให้เรามีความสุขมีกำลังใจในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ให้การงานราบรื่นอย่างนี้เนาะ
ใช่ให้การงานราบรื่น
ถั่วต้ม ถั่วต้ม
เราสัมภาษณ์สัมภาษณ์คนนี้คนนี้เออคนนี้มาอ่าแต่วันนี้มาทำโรงทานอะไรคะเนี่ย
ขนมจีนกับลอดช่องวัดเจดค่ะ
อ๋อมาด้วยกันเนาะอันนี้ตื่นทำทำขนมจีนน้ำยาตั้งแต่กี่โมงคะนี่
ค่ะ ตีห้าค่ะ
ตีห้าทันเนาะ
ค่ะ
แสดงว่ามีความตั้งใจสูง
ค่ะ
อ่าพื้นเพที่นี่หรือเปล่าคะ
ค่ะ เป็นคนที่นี่ค่ะ
เหรออ๋อแล้วแล้วรู้สึกยังไงที่มาทำบุญวันนี้
ก็ดีใจค่ะ
ดีใจ
ดีใจค่ะ
เอาเลยเอาเลย
อ่ะเราสัมภาษณ์คนชิมดูก่อนเราช่องวัดเจดเป็นยังไงของขึ้นชื่อ
กับพ่อหมาคนกับพ่อโหนเอ้ยเอาเท่าสีตักใส่ข่อยแน่ข่อยเดียวคุณอร่อยไหมคะ
เป็นไงบ้าง
อร่อยหอมหวานดีค่ะ
เออขึ้นชื่อนะ
จ้า
โอเคขอบคุณมากสวัสดีค่ะพ่อกำนัน
ครับ
อ่าเราสัมภาษณ์ดีกว่างานวันนี้เกิดขึ้นมาได้เพราะเพราะอะไรเอ่ย
เพราะการเป็นการร่วมมือจากชุมชนทุกทุกหมู่บ้านในเขตบ้านหนองซอนครับเป็นงานที่จัดขึ้นทุกปีนะครับ ก็ได้ความสนับสนุนจากพี่น้องชาวตำบลหนองซอนทั้งสิบหมู่บ้าน ถือว่าเป็นขนบธรรมเนียมประเพณี อนุรักษ์ประเพณีไทยไว้เป็นวันสงกรานต์นะครับ
ค่ะ
และก็ ประเพณีของบ้านหนองซอนด้วยนะครับจะมีพระ
แล้วกิจกรรมวันนี้มีอะไรบ้างประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะวันนี้
กิจกรรมวันนี้ก็มีโรงทานนะครับที่พี่น้อง ให้การสนับสนุน
แต่ กลุ่มน้องเม็ก
ทำขายไหมคะ
ขายค่ะ
ขายที่ไหนเอ่ย
ขายที่ตลาดนัดค่ะ
โอ้ต้องลองชิมไหมต้องให้ตากล้องลองชิมนะว่าอร่อยไหมต้องชิม
การชิมให้ดูหน่อย
ขนมครกแม่ละมุนค่ะ
อุ้ยร้อนค่ะ <laughs> เดี๋ยว อุ้ยร้อนค่ะ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมันร้อนมากอะค่ะ
ถ้าสนใจก็ติดต่อได้ตามตลาดนัดนะคะ
ติดต่อติดต่อได้ใช่ไหมคะ
ที่ตลาดนัดบ้านหนองซอนค่ะ ขายทุกทุกหมู่บ้าน
จ้ะแล้วแล้วโอ้โหยังกินไม่ได้เลยอะมันร้อนมาก ที่เข้ามาทำโรงทานที่วันนี้อะค่ะ
อ๋อ บ้านเรานานๆทีมีงานค่ะแต่ถ้ามีงานบ้านที่วัดบ้านเราจะมาทุกงานนะ
ไม่ขาดเลยใช่ไหมคะ
ไม่เคยพลาดไม่เคยพลาดเลยค่ะ
อ่ะแล้วถ้าเกิดถ้าเกิดเราทำบุญเนี่ย เราหวังผลอะไรในภายภาคหน้า
อ๋อ บุญนี้ก็คงไม่ได้หวังอะไรก็ขอขอให้ครอบครัวมีความสุข ทุกคนอยู่ปลอดภัย ก็เป็นการดีที่ได้มาอยู่
แล้ว
พบเพื่อนๆญาติญาติๆบ้านหนองซอนอิ่มอกอิ่มใจ
มันอิ่มอกอิ่มใจค่ะได้ทำบุญแล้วมันอิ่มอกอิ่มใจ
ได้อิ่ม ได้ทำบุญได้อิ่มหัวใจ
ดีใจผู้ให้สุขใจผู้รับเนาะ ดีใจผู้ให้สุขใจผู้รับเนาะโอเค
มวนเออ โอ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 นอโอโอนอโอโอนอโอนอโอนอ มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอบอบกล่อมลำเนา ผักเมกผักกระเดา ผักกระโดนและผักปี
ธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีของกิน ฝนแล้งแห่งแผ่นดินห้วยบึงน้องแห่งเหือดหา
มาเด้อมาเฮ็ดนา มาเด้อลาอย่าเดินพาย
นับวันจะกลับกลายบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุง
เสียงแคนกล่อมเสียงสุง ตุงลุงตุงแล่นแตลลุงตุง
เสียงแคนกล่อมเสียงซออ่อนแล้วอ่อนอีแล้ว
มาเด้อมาซอยกันก่ออีสานน้อง
เปลี่ยนประสบการณ์เป็นแรงบันดาลใจ
ผลิตรายการโดย
เรามุ่งหวังเป็นสื่อกลางเพื่อเผยแพร่ผ่านสื่อทุกแขนงโดยยึดถือผลประโยชน์ของลูกค้าเป็นสำคัญ สวัสดีครับ